สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำหัวข้อ Random กันนะกวางจะนำเสนอหัวข้อการมาของใครสักคนที่เข้ามามอบความรักจนคุณเองก็คาดไม่ถึงเหมือนกันว่าคนคนนี้จะมา ว่าจะมีความรักแบบนี้เข้ามาในชีวิตของเรานะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะกวางใส่แท็กเวลาให้แล้วเพื่อนๆสามารถกดแท็กเวลาข้ามไปรับชมรับฟังคำพยากรณ์ได้เลยนะคะยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามกันมาตลอดทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่นะคะสำหรับใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาดูนะคะถ้าชอบประทับใจกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe นะคะเพื่อที่เพื่อนๆนั้นจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนที่กวางลงคลิปในคลิปต่อๆไปค่ะ ต้องขอฝากโปรแกรมดูดวง ฟรีด้วยนะคะฟรี30วันโดยที่กวางจะมีรหัสโค้ดใช้งานฟรีให้กับเพื่อนๆได้ไปทดลองใช้งานดูนะชื่อโปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิตนะคะถ้าเพื่อนๆได้ทดลองใช้แล้วรู้สึกชอบประทับใจสนับสนุนโปรแกรมนี้ได้โดยการเติมวันใช้งานค่ะเดี๋ยวเราไปเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในหัวข้อการมาของใครสักคนที่เข้ามามอบความรักจนคุณเองก็คาดไม่ถึงเหมือนกันนะคะโอเคไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุไฟลัคนาธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะคะ วันนี้เรามา ทำหัวข้อ Random นะคะชื่อหัวข้อการมาของใครบางคนที่เข้ามาเป็นความรักในแบบที่คุณเองก็คาดไม่ถึงเหมือนกันเดี๋ยวเรามาเปิดเป็นสถานการณ์ภาพรวมที่สื่อถึงความรักณปัจจุบันนี้นะคะแล้วก็เรื่องราวที่คาดไม่ถึงที่เกี่ยวข้องกับความรักอาจเกิดขึ้น ในชีวิตคุณก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไปพร้อมๆกันเลยนะธาตุไฟชาวเมษคือผู้ที่เกิด 13 เมษายนถึง 14 พฤษภา ชาวสิงห์คือผู้ที่เกิด 16 สิงหาถึง 16 กันยา ชาวธนูคือผู้ที่เกิด 16 ธันวาถึง 14 มกรา ขอเป็นสถานการณ์ภาพรวมที่สื่อถึงความรักณปัจจุบันนี้หน่อยค่ะให้กับธาตุไฟนะคะ 6 ถ้วยนะคะปัจจุบันนี้ได้ไพ่6ถ้วยสถานการณ์เข้ามานะคะเป็นไพ่10ดาบ Strength Empress ธาตุไฟนี่บาดเจ็บมานะเนี่ยบาดเจ็บกับความรักมานะแล้วก็ นึกถึงเรื่องราวในอดีตทีไรสิ่งนั้นมันทำให้เรา ติดค้างในความรู้สึกทุกทีเลย ก็น่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่มันฝัง อยู่ในใจจนคุณไม่ได้มีเวลาที่จะปล่อยวางกับความรู้สึกนั้นได้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณกลัวการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความสัมพันธ์ มันก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆนะสำหรับธาตุไฟอ่ะ คือโอกาสที่คุณจะได้พบเจอใครสักคนแล้วมันเป็นความรักมันก็มี แต่บางทีคุณก็พลาดโอกาสนั้นไป ทั้งที่คุณเองก็เจอคนดีๆแต่เพราะว่าเราอ่ะมีความไม่ไว้ใจมากเกินไปมันก็เลยทำให้เราสูญเสียความรักนั้นไปอะค่ะแต่ถามว่าคุณรู้สึก เสียดายไหมหรือแคร์ไหม ไม่นะ เพราะว่าคุณเรียนรู้กับการที่คุณรักตัวเองได้ ในแบบที่คุณเองก็อาจจะไม่ได้ต้องการความรักจากใครหรือ อยากจะได้ความคาดหวังว่าใครจะมารักเราคือตรงนั้นน่ะ คุณไม่ได้ไขว่คว้าหรือตามหาแล้วอะค่ะธาตุไฟ6ถ้วย10ดาบ หรืออีกในๆนะคะ อาจจะมีคนเก่าๆวนกลับมาด้วยซ้ำ ช่วงนี้ คนเก่าๆก็จะ เหมือนกับสนอกสนใจคุณแบบพิเศษนะในแบบที่เขาไม่เคยเป็นมาก่อน หรืออยู่ๆก็กลับมาเห็นคุณค่ากันในช่วงเวลาที่เรารู้สึกพร้อมที่จะอยู่คนเดียวอะ มันเป็นสถานการณ์ที่เรา move on ออกมาได้แล้วนะคะ เราทำใจได้แล้วตัดใจได้แล้ว แต่สิ่งที่มันค้างคาที่ติดอยู่ในใจก็คือการที่คุณยังไม่ได้ปล่อยวางกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีต แล้วคุณก็เอาอดีต บางครั้งคุณเอาอดีตอะนะคะ มาเชื่อมโยงกับปัจจุบันว่าคนที่เข้ามาใหม่จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า และเนี่ยมันก็เลยทำให้คุณอะ ไม่สามารถไปถึงรักกับใครสักคนได้สักที รวมแล้วมันอยู่ที่ตัวเราด้วยนะเนี่ย โอ้ คือธาตุไฟอะคุณไม่ได้ขาดในเรื่องของโอกาสทางด้านความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ แต่ทีเนี้ยมันอยู่ที่การตัดสินใจของเราด้วย นะว่าเราเลือกที่จะไปต่อหรือว่าเราเลือก ที่จะพอแค่นั้น อาจจะเป็นเพราะว่าคุณยังไม่พร้อมอะเหมือนกับยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครจริงๆอะอาจจะยังอยากใช้เวลาทั้งหมดนะคะ ดูแลตัวเองแล้วก็รักตัวเองให้มากกว่านี้ก่อนนะคะ อาทีนี้ ไพ่พูดเรื่องถึงความทรงจำเก่าๆนะคะ ความทรงจำเก่าๆประเด็นเก่าๆนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะ ไม่ได้ อนุญาตนะคะ ให้คนเก่าๆกลับเข้ามาในชีวิตของเรา แต่มันก็ยังมีความรู้สึกที่ติดค้างที่มันไม่ได้เคลียร์ธาตุไฟ ที่มันไม่ได้อโหสิกรรมด้วยก็ได้นะคะ 6ถ้วยคืออะไร ราชาเหรียญ ประสบการณ์เก่าๆสอนให้คุณน่ะต้องหนักแน่นกับตัวเองมั่นคงกับตัวเองให้มากๆ แล้วก็สอนหลายๆอย่าง ให้เราอะรู้จักคาดหวังกับตัวเอง ไม่ต้องไปคาดหวังกับใครเลย ฉะนั้นเวลาที่มันมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามา คุณก็มักจะเก็บใจอีกส่วนหนึ่ง แล้วมันก็เป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนมากด้วย ที่คุณจะเก็บเอาไว้เพื่อรักตัวเอง เพราะว่าถ้าอนาคตข้างหน้า คุณดำเนินความสัมพันธ์นั้นไปแล้ว เรื่องราวมันอาจจะมีความไม่แน่นอนอ่ะ คุณจะได้มีเปอร์เซ็นต์กลับมารักตัวเองได้ทันอ่ะ เราจะได้แบบไม่บาดเจ็บมากเหมือนกับอดีตที่เราเคยเป็น หาความมั่นคงให้กับตัวเองค่ะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยไม่ได้ไขว่คว้า แล้วก็ไม่ได้หาความมั่นคงอะไรในเรื่องของความรักเลยอะ เป็นคนที่เฉยมากกับเรื่องของความรัก เอาจริงๆแทบจะไม่อินอะไรเลย คุณอาจจะไปอินในเรื่องของการทำงาน การสร้างชีวิตให้มั่นคง การพัฒนาตัวเอง ให้มันเป็นในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นกว่าเดิม คือคุณเป็นคนที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองนะคะ ไม่คาดหวังกับใคร คาดหวังที่ตัวเราเองคือดีที่สุด เพราะว่าเราจะแน่ใจได้ยังไงนะคะ การที่เราคาดหวังกับคนอื่น เรามีความเสี่ยงที่จะเสียใจเพราะคนอื่นทำ แต่การที่เราคาดหวังกับตัวเองน่ะ แน่นอนค่ะ เราจะมีความทะเยอทะยาน มีพลัง power ที่จะไม่ทำให้ตัวเองผิดหวังและเนี่ยมันคือความปลอดภัยของคุณนะธาตุไฟ ขอไพ่ขยาย strength หน่อยค่ะ 7เหรียญนะคะ 7เหรียญ อัศวินเหรียญ เด็กดาบ เท่าที่กวางเปิดไพ่มานะ คุณ มันเหมือนกับว่าคุณอะไม่มีเวลามากพอในการที่จะคิดถึงในเรื่องของความรักอะคือมันไม่มีอารมณ์ดราม่าแห่งความเหงา เข้ามาเกี่ยวข้องอะไรเลยแล้ว ความเหงาจะทำให้เรารู้สึกแบบว่าอยากมีใครสักคนแบบนี้มันไม่มีสถานการณ์ความรู้สึกแบบนั้นอีกแล้วอะ คุณรู้สึกว่าคุณโตมากพออะที่จะดูแลตัวเองได้อย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นความเหงามันไม่สามารถที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องการใครเข้ามาอยู่ข้างๆเพื่อมาเป็นอีกส่วนหนึ่งในชีวิตคุณเนี่ยคุณไม่ได้ต้องการ มันเหมือนกับเราเติมเต็มให้กับตัวเองได้หมดแล้วอะค่ะ แต่ไอ้เรื่องโอกาสอย่างเงี้ยที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตแต่เราก็ยังเปิดใจอยู่ก็ยังเปิดโอกาสอยู่แต่จะยอมรับใครง่ายๆอะคือมันไม่ง่ายสำหรับคุณนะคะ มันก็เลยจะเป็นความสัมพันธ์ลักษณะแบบ มีคนผ่านเข้ามาแล้วก็ออกไปมันจะเป็นเหตุผลอะไรก็ช่างไม่รู้ว่าทำไมถึงเข้ามาแล้วก็ออกไปแบบเนี้ย มันก็อาจจะมีอยู่เหตุผลเดียวที่ตอบคุณได้ว่าก็แค่เขาไม่ได้ตรงใจในแบบที่คุณคิดไว้แล้วก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกคุณประทับใจอะไรกับสิ่งที่เขาพยายามหรือคุณอาจจะมีเซนส์บอกในตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาไม่ใช่มันก็อาจจะมีการอดทนในการพูดคุยกันไปสักระยะหนึ่งแต่คุณก็จะเป็นคนที่เบื่อง่ายการเบื่อง่ายของคุณมันก็มาจากการที่คุณคุยกับคนที่ไม่ใช่ตั้งแต่แรกไงคะธาตุไฟ แต่ก็ทนทนคุยไปทนทนไปงั้นอะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทนไปเพื่ออะไรซึ่งจุดจบของความสัมพันธ์คุณก็รู้ดีอยู่แล้วว่าสำหรับคนที่ไม่ใช่สุดท้ายนะคะก็ต้องจากกันอยู่ดีอย่างเงี้ยก็เป็นไพ่ The Star ขึ้นมานะคะ โอเค อ่ะทีนี้เดี๋ยวต้องดูกวางขอ เปิดนะคะว่า เรื่องราวที่คาดไม่ถึงที่เกี่ยวข้องกับความรักซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ มันจะเป็นสถานการณ์เรื่องราวแบบไหนคะที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ กวางขอไพ่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวความรักแบบที่คุณเองก็คาดไม่ถึงว่ามันจะเกิดนะ ราชินีเหรียญนะคะ โอ้ my god 5เหรียญ คุณจะได้สัมผัสถึงใครบางคนที่เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณมากๆและเขาต้องการนะคะ เขามองว่าคนแบบคุณหายาก มีความแตกต่างจากคนอื่นๆที่เขาเคยเจอมาซึ่งคนนี้จะเป็นใครกวางไม่รู้ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่เอาเป็นว่าคนคนนี้เหมือนกับอาจจะเป็นคนที่ตามหาในเรื่องของความรักมาทั้งชีวิตแล้ววันหนึ่งเขามาได้เจอคุณอะธาตุไฟแล้วคุณก็คือคำตอบที่ใช่สำหรับเขาอะค่ะ เขาจะเป็นฝ่ายตามจีบคุณก่อนนะคะ จะมีคนเข้ามาจีบเร็วๆนี้นะคะ The Fool แล้วเขาไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะมันเหมือนกับเขาตัดสินใจที่จะรักคุณต่อให้ สถานการณ์หลายๆอย่างการ action ของคุณ ที่คุณมีต่อเขาอะมันจะเป็นการไม่ตอบรับหรือการปฏิเสธจากคุณน่ะซึ่งมันมีความเสี่ยงในนั้นใช่ปะแต่เขาไม่ได้สนใจในความเสี่ยงนั้นว่าเขาอาจจะโดนคุณเทเขาไม่สนเขาแค่ต้องการคุณแล้วเขาก็อยากเป็นที่ยอมรับในความรู้สึกของคุณให้ได้ด้วยอะค่ะ คนคนนี้จะไม่สร้างเงื่อนไขอะไรให้กับคุณเลยนะธาตุไฟ นะคะ แต่คุณสามารถสร้างเงื่อนไขให้เขาได้เต็มที่เลยเพราะว่า strength ของคุณเกิดขึ้นตรงนี้ด้วยเหมือนธาตุไฟคุณเป็นคนที่ชอบควบคุมนะเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ย ใครที่อยู่ภายใต้การควบคุมคุณได้อะคุณก็อาจจะเปิดใจนะเปิดใจที่จะคบอย่างเงี้ยเปิดใจที่จะรับไว้พิจารณาก็ได้นะคะแต่เขาจะใช่หรือไม่ใช่มันอีกเรื่องนึงนะคะมันก็อยู่ที่การพิสูจน์ว่าเขาคือคนที่ใช่ของคุณไหมนะคะแต่ถ้าใช่หรือไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยวคุณจะรู้เองนะคะเดี๋ยวคุณจะมีเซนส์มีทริคมีวิธีในการที่คุณจะให้ข้อพิสูจน์เองนั่นแหละนะ Tower นะคะ คุณต้องเตรียมรับมือกับอะไรเนี่ยสิ่งที่คาดไม่ถึงเนี่ย Tower มาเนี่ย แล้วก็มีไพ่ Hermit คุณจะเจอสถานการณ์ที่มันไม่เป็นการส่วนตัว คนคนนี้อาจจะคลั่งรักคุณมากเกินไปจนล้ำเส้น จนกลายเป็นเรื่องการลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของคุณนะคะ เขาจะเป็นคนที่ตามสืบตามสอบ เกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวของคุณทุกอย่างเลยซึ่งธาตุไฟคุณอาจจะไม่โอเคก็ได้นะคะกับสิ่งที่เขาทำ แล้วคนนี้จะเป็นคนในลักษณะที่แบบยอมคุณทุกอย่าง จะเรียกว่าเป็นทาสรักเลยก็ว่าได้อะค่ะ เป็นทาสรักสำหรับคุณนะคะ แล้วค่อนข้างที่จะรักคุณแบบหน้ามืดตาบอดด้วยนะ โอเคเอามาดูลักษณะนิสัยเขากันว่าเขาจะเป็นคนยังไงคะเนี่ย ลักษณะนิสัยเขาคนนี้จะเป็นคนยังไงคะธาตุไฟ เขาจะเป็นคนยังไง นิสัยของเขาอะค่ะเฮ้ย Devil เข้ามา 2เหรียญนะคะ ลักษณะของเขา เขาเป็นคนที่หึงอย่างรุนแรงมาก คนคนนี้นะคะ ถ้าเป็นคนคุยของคุณ อาจจะเป็นตอนนี้หรืออนาคตที่อาจ คุณอาจกำลังจะเจอแล้วยังไม่ได้เจอนะคะ อาจจะมีโอกาสที่จะได้เจอเพราะว่าคุณจะได้โอกาสในเรื่องของความรักมาเรื่อยๆคุณจะเจอประเภทแบบว่า หึงหวงตั้งแต่วินาทีแรกหรือวันเดียวที่ได้พูดคุยกัน ทั้งๆที่คุณกับเขาไม่ได้เป็นอะไรกัน เขาก็จะแสดงออกอะไรที่มันนอกเหนือ ไปจากที่มัน ควรไม่ควรจะเป็นอะ เหมือนแบบลักษณะแบบว่าเราเป็นคนคุยกันนะ แต่เขาก็จะแสดงออกอีกอย่างในแบบที่เขาไม่ควรที่จะแสดงออกแบบนั้นเลยอะค่ะ ไม่ได้เป็นแฟนกันแต่เข้าถึงสิทธิ์ในเรื่องของการหึงหวงได้เหรอแบบนี้ เขาเป็นคนลักษณะนิสัยยังไง เขาน่าจะหลงคุณมากอะแบบออกแนวลักษณะลุ่มหลงให้คุณเห็นเลยนะธาตุไฟ แต่มันเป็นความรักไหมเนี่ยคือสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความปลอดภัยจากคนที่คลั่งรักคุณมากอะค่ะ คลั่งรักอะมันดีมันดีมันดีแต่ถ้า ถึงกับจะต้องบุกรุกความเป็นส่วนตัวของคุณเนี่ยคือจุดนี้มันไม่ใช่แหละ สิ่งนี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะคะ เพราะรักมากไปเพราะปลื้มมากไปนะคะแต่สิ่งที่คุณเห็นอะคือคุณเห็นความหลงอะคือคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่มีฐานะดีนะคะน่าจะเป็นคนที่เปย์หรือสปอร์ตหรือใจกับคุณเลยในเรื่องของเงินนะคะเพราะเขาต้องการคุณไงคะเหมือนเขาจริงจังกับคุณมากซีเรียสกับคุณมากจนบางครั้งเขาก็เอานิสัยอะไรที่มันไม่น่ารักและไม่ควรเอามาใช้นำมาใช้กับคุณนะคะ แต่ถ้าเป็นในลักษณะของคนที่ มีแฟนแล้วอ่ะก็ต้องบอกเลยนะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณหลังต่อไปเนี้ยก็คือคนรักอาจจะคลั่งรักคุณในแบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ คุณอาจจะดูมีเสน่ห์นะคะดู มีความเย้ายวนใจหรือไปกระตุ้นต่อมอะไรเขาก็ไม่รู้ว่าทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องการคุณมากแล้วเขาก็ค่อนข้างหึงอ่ะถ้าเขาสิงอยู่ในร่างคุณได้นี่เขาสิงไปนานแล้วอ่ะคุณจะมีบอดี้การ์ดประจำตัวค่ะ อาจจะเป็นคนข้างๆของคุณที่อยู่ตอนนี้ก็ได้นะธาตุไฟ เราแบบว่าฉันมีบริการประจำตัวบริการส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาเป็นคนลักษณะนิสัยที่คิดมาก เขาเป็นคนคิดมากเขากลัวการสูญเสียเขากลัวว่าคุณจะไม่รักเขาเขากลัวการปฏิเสธจากคุณเขากลัวเป็น ไม่เป็นที่ยอมรับในสายตาคุณในความรู้สึกของคุณ เขาก็ตอบตัวเองไม่ได้ว่าทำไมเขาถึง อยากคบคุณทำไมเขาถึงอยากรู้จักกับคุณให้ลึกซึ้งมากกว่านี้คนนี้ มีลักษณะของคนที่เป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะเดวิลเข้ามาเนาะ โอเค มาแนวคลั่งรักเลยอะ คือคนในลักษณะที่คลั่งรักคุณน่ะธาตุไฟ คุณชี้นกเป็นนกนะคะ ชี้ไม้เป็นไม้นะคะ เขายอมเป็นทาสรักคุณน่ะ เอาแบบนี้ก็แล้วกัน คุณต้องการให้เขาทำอะไรเพียงแค่คุณสั่งมาเลย เขาก็จะทำแต่บางครั้งเขาก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัยอะค่ะ และถ้ายิ่งเป็นแค่คนคุยกันแต่แสดงอารมณ์ถึงความหึงหวงอย่างเงี้ย ที่มันมากผิดปกติ ยิ่งทำให้คุณรู้สึกกลัว หรือทำให้คุณรู้สึกแบบอยากจะถอยออกมาแบบนี้ก็ได้นะคะ และเนี่ยคือสิ่งที่ไพ่เปิดมานะคะ สั้นๆนะว่า มันจะเกิดสถานการณ์ใดในแบบที่คุณคาดไม่ถึงเนี่ยอย่างที่กวางกล่าวไปทั้งหมดนะคะโอเคค่ะ ทีนี้มาดูราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ กวางเห็นเป็นชาวมังกร เห็นเป็นชาวกันเข้ามา เห็นเป็นชาวสิงห์เข้ามาด้วย เห็นเป็นชาวกุมนะคะ นอกนั้นจะเป็นราศีอะไรได้หมด ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟก็ได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอด เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย